สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของ for กับ list กันต่อนะครับ แต่ว่าจะเอามารวมร่างกันเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่า for ใน 1 บรรทัดนะครับอ่ะลองมาดูกันนะครับ สมมุติว่า ผมมี a นะครับเท่ากับ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับ อ่ะมีสมาชิก 5 ตัว โอเค อ่ะสมมุติว่าถ้าผมอยากจะหาเฉพาะเลขคู่ที่อยู่ใน A ทำไงครับ ก็มีหลายวิธีอ่ะสมมุติว่าเราใช้ for นะครับ แบบที่เราเคยเรียนมากับ if คู่กันนะครับอ่ะผมก็อาจจะเขียนอย่างนี้นะครับ for I in A colon ใช่ไหมครับสำหรับ I ทุกตัวที่อยู่ใน A colon แล้วก็ if นะครับ ไอ้ i ตัวเนี้ย mod ก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ mod 2เท่ากับ 0 คือหาร 2 แล้วลงตัว ถือว่าเป็นเลขคู่อ่ะเสร็จแล้วทำไงครับ เสร็จแล้วสร้าง list เปล่าชื่อ b มาอันหนึ่ง ถ้าเป็นเลขคู่แล้วก็ให้ append เข้าไปใน b แบบนี้ปึ๊บเรียบร้อย สั่ง print b นะครับ อันนี้ อยู่นอก for ลองรันดูครับว่าจริงไหมปึ๊บ ได้ 2 กับ 4 ซึ่งเป็นเลขคู่ที่อยู่ใน a จะเห็นว่าเราใช้ไปแล้ว 4 บรรทัด นะครับ 4 บรรทัดเลยนะ ถ้าเราไม่อยากเขียนถึง 4 บรรทัด เราสามารถเขียนได้ภายใน 1 บรรทัดนะครับ ภาษา Python สามารถลดนะครับ 4 บรรทัดเนี้ยเหลือบรรทัดเดียวได้เออทำยังไงดีนะครับ ลองดูนะครับ เราก็เขียนนี้ครับ b ผมจะเขียนให้เหมือนกันเลยนะ b นะครับ เท่ากับ set นะ b เท่ากับ set เป็น set นะครับ set ของอะไร ของอะไรสักอย่างที่อยู่ใน A เขียนเหมือนกันเลยเห็นไหมเหมือน copy ตรงนี้มาเลยครับ for อะไรสักอย่างที่อยู่ใน A นะครับ if นะครับ เหมือนกันเลย copy มาเลยแล้วกัน if นะครับ ถ้า i อะไรสักอย่างที่ชื่อ i เนี่ย มันหาร 2 ลงตัว นะครับ เรียบร้อย แล้วให้เอา i ตัวนี้มาใช้ใส่เข้าไปใน b เขียน b ไว้ตรงนี้ ปึ๊บเขียน i ไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บแบบนี้ บรรทัดนี้บรรทัดเดียวเทียบเท่า 4 บรรทัดข้างบนนี้เลย จริงหรือเปล่าก็ print b นะครับ ก่อนอื่นผมคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เวลาคอมเมนต์หลาย ๆ บรรทัดนะครับ ก็ select แล้วกด control slash นะครับ มันจะคอมเมนต์หลาย ๆ บรรทัด ถ้าอยากคืนคอมเมนต์หรือ uncomment ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะ toggle กันไปมาแบบนี้นะครับ สะดวกดีนะครับ อ่ะ ลองรันดูครับปึ๊บ เห็นไหมครับ 2 กับ 4 เหมือนกันเป๊ะทุกประการเลย แต่ใช้แค่ 1 บรรทัดนะครับ ถ้าอยากหาเลขคี่ทำไงครับ ก็ตรงกันข้าม เครื่องหมายไม่เท่ากับใน Python จะเหมือนกับในหลายภาษานะครับ คือใช้เครื่องหมายตกใจเท่ากับ ตกใจเท่ากับคือไม่เท่ากับ ถ้าหาร 2 ไม่ลงตัวนะครับปุ๊บก็จะได้ 1 3 5 นะครับ นี่คือเงื่อนไข for กับ if รวมร่างกันอยู่ใน 1 บรรทัด นะครับ ทีนี้ if เนี่ยก็สามารถเขียนบรรทัดเดียวได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อยากจะบอกว่า c เท่ากับ คู่ เป็นคำว่าคู่เลยแล้วกันนะครับ คู่ สมมติว่าเป็นคำว่าคู่นะครับปึ๊บ ถ้านะครับ ผม สร้างตัวแปรตรงนี้มาตัวหนึ่งแล้วกันครับ สมมุติว่าชื่อว่า d แล้วกันนะครับ d เท่ากับ 5 นะครับ แล้ว c ตัวนี้จะเป็นคำตอบว่า d ตัวนี้เป็นคู่หรือเป็นคี่นะครับ มันสามารถเขียนได้ในบรรทัดเดียวว่า c เป็นคู่ถ้าอะไรครับ ถ้า d หาร 2 เหลือเศษ 0 นะครับ ก็คือหมอด 2 ลงตัว ทีนี้ถ้าไม่ใช่ให้เก็บคำว่าคี่เข้ามาใน c เขียนอย่างนี้ครับ else นะครับ แล้วก็ใส่คำว่าคี่เข้าไป หลังจากนั้น ลอง print เจ้า c ออกมาดูนะครับลองรันดูครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เนื่องจาก d ตัวนี้มันเขียนด้วยเลข 5 แปลว่ามันเป็นเลขคี่ ซึ่งตรงนี้ก็ทำงานได้อย่างถูกต้องก็ออกมาเป็นคี่ ถ้าเราเปลี่ยน d ตรงนี้เป็นเลข 4ล่ะ มันก็จะตอบว่าเป็น คู่ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่คือการใช้งานทั้ง for และก็ if นะครับ แบบ 1 บรรทัดนะครับ ทีนี้ก็อาจจะสงสัยว่าถ้ามี for หลาย ๆ อันใน 1 บรรทัดทำได้ไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะ ทำการจับคู่กันแล้วกันนะครับ จับคู่ระหว่าง จับเป็นคู่นะ สมมุติว่าผมมีเซต มี list A นะครับ ชื่อ อะไรดี เป็นตัวอักษรบ้าง A นะครับ B นะครับ C แบบนี้ A B C นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาจับคู่กับเซตlist B ซึ่งใน list B เนี้ยก็จะมีชื่อ D แล้วก็ E แล้วกันนะครับ ผมจะจับเป็นคู่ๆนะครับ คล้ายๆผลคูณคาร์ทีเซียนนะครับในคณิตศาสตร์ มันก็อาจจะเขียนขึ้นมาได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเขียนตัวแปรตรงนี้ว่าชื่อ x แล้วกันนะครับ ก็บอกว่า for I in A เหมือนกันเลย แล้วก็ต่อเลยครับ for j in B นะครับ จับเป็นคู่กัน จับเป็นคู่อาจจะเขียนเป็นวงเล็บแบบนี้ก็ได้นะครับ วงเล็บแบบนี้จริงๆมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า tuple นะครับ แต่ว่าถ้างงเอาเป็น list ก่อนก็ได้นะครับ ให้เป็นคู่ I j แบบนี้นะครับ เรียบร้อย ก็ลอง print x ออกมาดูว่ามันได้หน้าตาแบบไหนนะครับปึ๊บ print ออกมา x ข้างล่าง เรียบร้อยครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าสมาชิกแต่ละตัวของ list ก็เป็น list ได้นะครับเนี่ยนี่คือสมาชิกตัวที่ 1 นะ ของ list ซึ่งเป็น list นะครับ มันจะจับคู่ A A กับ D ใช่ไหมครับ A กับ D ต่อไปเป็น A กับ E เห็นไหมครับ B กับ D B กับ E C กับ D C กับ E นี่คือการจับคู่ทั้งหมดที่เป็นไปได้ของ list 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ ลักษณะของ for loop ในบรรทัดเดียว แล้วก็ if ในบรรทัดเดียว แล้วก็ for ซ้อน for ในบรรทัดเดียวก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ของภาษา Python นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก็ทำให้โค้ดเราสั้นลงได้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ